สวัสดีเช้าวันใหม่วันอาทิตย์ที่ 20 นะคะ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ อันนี้เรามาขอ เอารถเรามาฝากไว้ที่ของ ข้างๆที่เรานะคะ อันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะคะ อันนี้เรา มาแอบเข้าห้องน้ำเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำห้องน้ำ อันนี้นี่คุณครูองุ่นกำลังจะเดินกลับไป ที่ บ้านสวนเรานะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ มันจะ เปลี่ยนฤดู เมื่อวานก็จะเป็น มีฝน ลงนะคะ ก็เลยชุ่มชื้น เลยนอนได้ เมื่อวานที่ท่อ น้ำเราแตก ยังไม่ได้แก้ไขนะคะ คงจะต้องทำเช้านี้ ทำให้แล้วเสร็จเช้านี้ นี่ค่ะ อันนี้คือไถเสร็จแล้วก็ ลงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยววางแผนใหม่ดีๆ อาทิตย์หน้าคงลงรั้วแล้วนะคะ
หัวใจมันดีหรือเปล่า หรือว่าลงตีนหน้าตา เอาอกเอาใจลงคารมสาวกรุงสินะ
เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีครามแต่กลายเป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกลแล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตาแล้วฉันก็มอง
ไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครไป เราก็คงจะลืมมัน เพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร